สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเขาก็จะมาทำละครสั้น FC เรื่อง เมื่อฉันแอบแม่ไปเที่ยวตอนกลางคืน จะเป็นยังไงแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ ไปกันเลย Let's go นี่พิมพ์ลูก 1 ทุ่มแล้วนะ รีบนอนได้แล้วพรุ่งนี้ต้องไปโรงเรียนแต่เช้าฮะรู้ไหม รู้แล้วค่ะ ไปเดี๋ยวแม่ส่งเข้านอน คุณก็อยู่นี่แหละ ไม่งั้นก็เข้าห้องไปเลย ฉันจะส่งลูกนอนอย่า ไป วันนี้นอนคนเดียวใช่ไหม แม่หนูก็นอนคนเดียวมาตลอดไม่ใช่หรอคะ นั่นแหละจ้ะ อ่ะ รีบนอน เดี๋ยวแม่ปิดผ้าม่านให้ เรียบร้อยฝันดีจะพิมพ์ลูก ฝันดีค่ะแม่ จุ๊บหมว ไปคุณปะไปนอนกันพรุ่งนี้เราสองคนจะได้ไปทำงานแต่เช้า ปิดม่านก่อน ฮ่าฮ่าฮ่าคิดเหรอว่าฉันจะนอนน่ะ1 ทุ่มแบบนี้ฉันไม่นอนหรอกย่า พอดีว่าวันนี้ฉันนัดกับเพื่อนไว้แล้ว เราอยู่ในบ้านหรือเปล่า อุ๊ยมองไม่เห็น แต่ว่าตังเรามีไม่ถึงพันเองอะ เราต้องไปขโมยตังแม่ ตรงต้นไม้ แม่ซ่อนไว้อยู่อะ เราให้พ่อกับแม่หลับลึกๆก่อนก็แล้วกัน นั่นน่ะทุกคนเห็นไหม นี่เลย โอ๊ยประตูปิด ไหนล่ะ โอ๊ยน่ะทุกคนเห็นไหมเห็นไหม นี่ ตัง ฮ่าฮ่าฉันจะขโมยให้ได้เลย เราให้หลับก่อน กี่ทุ่มดีนะ คงเข้าไปได้แล้วมั้ง ค่อยๆย่องไปอ่ะค่อยๆย่อง จึ๊บ อ่ะจึ๊บ โอ๊ยตกใจหมดเลย มันเอาไม่ถึงว่ะ เรียบร้อย เอาถึงแล้ว แล้วก็ค่อยๆออก นอนโกนเชียวนะ ว้าว ตอนนี้ฉันมีตังค์อยู่ 3,030 บาทแน่ เพื่อนมากันหรือยังนะ ตรงนี้ไม่เห็นปิดก่อนปิดก่อน แม่ก็ลืมปิดม่านเนาะ เดี๋ยวปิดให้เดี๋ยวปิดให้ แซงเป็นคนดี <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าที่จริงแล้ววันนี้อ่ะฉันนัดเพื่อนไว้จะแอบแม่ ออกไปเที่ยวตอนกลางคืนต่างหากอย่า เรียบร้อยละ มากันหรือยังเนี่ย เอาพิมพ์มาดี มากันแล้วเหรอ ใช่ เตรียมตังกันมาคนละกี่บาทอ่ะ ฉันเอามา1,000 200 500 บาท 20 บาท แล้วพิมพ์มาเอามากี่บาท ใช่ใช่พิมพ์ล่ะ ฉันเอามา 3,030 บาท หูแม่ให้มาเหรอ เปล่าแอบจิกแม่มา แม่นอนหลับอยู่แอบขโมยเงินแม่มา นั่นแหละ โหแล้วพ่อกับแม่แกไม่รู้เลยเหรอ แม่ก็หลับกันหมดเลยนะสิ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า พวกฉันก็ไม่ได้ขอเหมือนกัน แอบมาเหมือนกัน <laughs> ฮ่าฮ่า แล้วพวกเราไปไหนกันต่อดีล่ะ เดินรอบเมืองไง นี่มันก็2 ทุ่มแล้วนะ จะมีใครมาเดินรอบเมืองเหมือนเราบ้างเนี่ย เฮ้ยไหนบอกว่ามันมีงานงิ้วอยู่ไงอ่ะ แต่ว่าคนไม่ค่อยมาเลยประมาณช่วงทุ่มหนึ่ง2 ทุ่มถึง5 ทุ่มอ่ะ แต่ว่าช่วงตี 1เที่ยงคืนตี 2ตี 3อ่ะ มีคนอ่ะ ไปเยอะแยะมากมายเลย จริงเหรอ แสดงว่าเขาชอบมาตอนกลางคืน ตลาดไม่ใช่ตลาดสิงานงิ้วอะเงียบมากนะช่วงเนี้ย หรอเพิ่งรู้นะเนี่ย ไปไหมล่ะ ไปไป ฉันอยากเล่นปลาโป่งด้วย ของเล่นไม่มีหรอก ใช่ไหม ปีนี้เขาไม่ให้เล่นของเล่น เพราะว่าปีที่แล้วอ่ะ เอาของเล่นทุกอันมาทุกเครื่องมา ทำให้ลูกค้ารับบาดเจ็บกันหมดเลยเด้ ทุกเครื่องเล่นเลยเหรอ ใช่ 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 ว้าย ตกใจป้า ป้าคนนี้แกยังเดินอยู่เหรอเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันน่ะ เดินทั้งวันทั้งคืนจนถึงเช้า ไม่หลับไม่นอน ไม่รู้เดินอะไรทั้งวี่ทั้งวัน แล้วก็มีพี่เสื้อเขียว แล้วก็มีพี่เสื้อชมพูด้วย นั่นไง นั่นไง เห็นตลาดนัดแล้ว ว้าว ฮะ นี่แล้วจะเข้าบ้านกันกี่โมงอะ ฉันเหรอ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเข้ากี่โมง น่าจะเข้าดึกอยู่นะประมาณ4-5 ทุ่มได้อ่ะ ก็ดึกพอสมควรนะ ฉันน่ะว่าจะเข้าประมาณ เที่ยงคืนตี 1ตี 2อ่ะ เพราะว่าออกมาหาของกินด้วยไง ออกมาหาของกินนานขนาดนั้นเลยเหรอ ไม่รู้เหมือนกันน่ะแต่แอบแม่มามันตื่นเต้นดีอ่ะครั้งนี้เป็นครั้งที่สองแล้วนะ พวกแกจะทำอีกไหมอะครั้งที่สาม ไม่เอาอะไม่เอาแล้วเพราะฉันอยากลองยกอันนี้อะ ว้าวทุกคนยกอันนี้กันหมดเลยอะดูสิ หนุกไหมหนุกไหมเฮ้ยไปไปทางนู้นไปทางนู้นไปทางนู้น ย่า ตาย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 อุ้ย พอแล้วพอแล้ว มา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  ไปงานงิ้วกัน ฮ่าฮ่ายกแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนี่หว่าฮ่าฮ่า ปาติโถ เงียบของจริงพวกแกจะกินอะไรไหมวันนี้ฉันเลี้ยงเพราะว่าวันนี้ฉันมี กระตังกระตังอ่ะอุ้ยเลี้ยงจริงอ่ะ จริงจริงอ่ะจริงจ้า อ้าวหนู เด็กๆพวกนี้ ไม่หลับไม่นอนกันเหรอจ๊ะเนี่ย พวกนี้ไปโรงเรียนนะ อ๋อพอดีว่าพวกหนูขออนุญาตคุณแม่ มาเดินงานงิ้วอะค่ะ อ๋อจ้ะแต่เวลาช่วง 4-5 ทุ่ม หรือว่า ตั้งแต่ทุ่มหนึ่งขึ้นไปถึง5 ทุ่มจะไม่มีใครมาเลยนะ มีแต่พวกหนูนี่แหละป้าก็เพิ่งเคยเห็น แล้วทุกทีเขาจะมากันกี่โมงคะ โอ้ยดึกนู่นน่ะจนกว่าเขาจะออกมา แล้วก็เช้าเลย อย่างนี้นี่เองป้าขายน้ำแข็งใสเหรอคะเนี่ย น้ำแข็งไม่ละลายก่อนเหรอคะ <laughs> ไม่หรอกจ้าถ้างั้นหนูเอาน้ำแข็งใส ถ้วยหนึ่งค่ะ ได้จ้า พวกแกไม่กินกันเหรอวันนี้ฉันเลี้ยงนะอุ๊ยเกรงใจอ่ะเกรงใจป้า หนูเกรงใจอะค่ะหนูไม่กล้าใช้เงินเพื่อนหรอกค่ะถ้างั้นหนูขอเอาน้ำแข็งใส สีอะไรก็ได้เลยนะคะโอเคจ้า โอ้โหนี่คือเรียกว่าเกรงใจใช่ไหม บูบี้ ฉันเกรงใจแกจริงๆนะเรียบร้อยปะ ปะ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 เอ้ยอะไรอะ ไส้กรอกเหรอ ไม่รู้น่าจะใช่มั้ง ไส้กรอกเหรอคะพี่ พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันจ้ะเอาแล้วเอามาขายทำไมแล้ว ตบกระบาลเลย ลูกชิ้นแหละปะ <gasps> นี่ไง ที่ฉันตามหามาตั้งนานนะแก เออว่า อะไรอ่ะมันคืออะไรหรอ แหมพวกเธอไม่รู้จักไม่ได้ดูใน TikTok หรอเขาเอาของไปเคลือบกับน้ำตาลอะแล้วมันก็จะกลายเป็นแข็งๆปกๆแบบเนี้ย มันก็คือแอปเปิลเคลือบน้ำตาลนั่นเอง ซื้อดีกว่าแค่นี้พอ สายไหมมีใครกินเปล่าไม่อะฉันไม่กินหรอก เฮ้ยไม่กินน่ะพวกฉันโตแล้วเฮ้ยเหรอ มานี่มานี่มานี่ทุกคนทุกคนทุกคน โอ้โหลากพี่เขามาอีกอันนี้อะไรอ่ะ แป้งทอด ผัดหมี่จ้าผัดหมี่กินบ่จ้าแซบแซบเด้อ พี่คะจัดมาเลยค่ะ2ถ้วย ขอจุกๆเลยนะคะได้จ้า อุ้ยพี่คนนี้นี่ เตะ ก่อนเด้อ ไม่ยืนขวางทางคน ลูกชิ้นเหรอทุกคนไม่ซื้ออะไรเลยเหรอเนี่ยอุ้ยฉันไปซื้อมาแล้วนี่ฉันซื้อปลาหมึกร้านนี่ ปลาหมึกจ้ะไม่ใช่ปลาหมึก ว้าวก็น่ากินเหมือนกันนะเนี่ย เอาปลาหมึกสองอันเลยจ้ะ2ตัวเหรอครับใช่ค่ะตัวละสีเนาะ เอาสีขาวกับอันนี้ ไม่รู้จักหรอจ้ะหนู ลุงก็ตกใจทำไมเด็กพวกนี้ถึง มา งานนี้ตอนกลางคืนไม่หลับไม่นอนกันหรอพรุ่งนี้ไปโรงเรียนนะ โอ้ยไม่หรอกค่ะเวลานี้ยังไม่หลับหรอกค่ะพวกหนูอ่ะพวกลุงอะแก่แล้วไปพักผ่อนได้แล้วก็ได้นะ บ้าฉันนี่ ไปไปไปรอ ปลาหมึก สุกนู่นน่ะกว่าจะสุกไปเดินซื้อร้านอื่นนู่นไป โอเคค่ะ นี่อะไรอ่ะ ที่มันมีชีสข้างในใช่ไหม มั้งนะฉันไม่ชอบกินชีสอ่ะฉันแพ้ชีส ฉันด้วยโหฉันเคยกินครั้งหนึ่งชีสโคตรเค็มเลย โหย น่ารักจังเลยอ่ะมีหน้ากากจิ้งจอกด้วยแถมมีลูกโป่งน่ารักน่ารักพ่อแกเอาอะไรฉันเลี้ยงเอง มันกี่บาทอ่ะมันจะแพงไหมอ่ะ รอดูคือกันเรียบร้อยแล้วมาดูสิ เอาอันนี้ก็แล้วกัน นี่ทุกคนเห็นลูกโป่งฉันไหม ลูกโป่งหมีภู เอ้ยหมีแพนด้าน่ารักมากเลยอ่ะ แกเอาอะไร เอานี้ไหม อะไรอ่ะ หน้ากากแหว ว้ายน่ากลัวจัง นี ไอ้ภูมิจะเอาอะไรนะอันนี้เหรอ เอ้ยปลาหมึกของฉัน งาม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 อร่อยจังเลยขอบใจนะ ปลาหมึกของฉัน ฉันกดผิด ฉันจะทุบแกแน่ นี่ลูกโป่งฉันให้ ว้าวค่ะ สนุกใช่ไหมล่ะ สนุกมากเลยวันนี้ ในของกินอร่อยอร่อยกลับบ้านงม เห็นไหมปลาหมึกของฉัน ไหนอะบูบี้แกอยู่ไหนเนี่ยฉันหาแกไม่เจอถ้างั้นน้ำแข็งใสก็เป็นของพวกผู้ชายแล้วนะ อย่านะ วะรถขี้น้ำแข็งใสรถขี้ กินผัดหมี่ดีกว่าเอาพี่คนนี้ก็มายืนขวางทางอีกแล้ว เตะไปเลย อร่อยอร่อย เอ้ยปวดชิงช่องจังเลยอะ ชิงช่องก่อนดีกว่า เรียบร้อยละ ไปดูพิมพ์ซะหน่อย เอ๊ะ พิมพ์หายไปไหนเนี่ย ฮะ หายไปไหนนะ อาบน้ำอยู่หรือเปล่าไม่หรอกแม่ก็ส่งเข้านอนแล้วนี่นา เดี๋ยว ดูก่อนดูก่อน เอาตังหายสวยละแอบหนีออกจากบ้านแน่ๆเลยใช่ไหม ไม่น่าจะใช่ อาจจะขึ้นไปนอนข้างบนก็ได้ โอ๊ยตายแล้วตายแล้วดูก่อนดิดูก่อนสิ อยู่ว่าเปล่า พิมพ์ลูกพิมพ์ ไม่เห็นมีเลย พิมพ์ลูก พิมพ์ลูกสระว่ายน้ำมาเปล่า ไม่มี FC สระว่ายน้ำเลยแข็งปก น้ำอย่างแข็งอ่ะ พิมพ์อยู่ในนี้เปล่าอยู่ในนี้หรือเปล่าลูก อยู่ใต้นี้หรือเปล่า อยู่ตรงนี้หรือเปล่า อยู่ในห้องน้ำหรือเปล่าไม่อยู่ อยู่ในห้องนี้เปล่า ไม่อยู่แล้วพิมพ์หายไปไหนแล้วเนี่ยอยู่ไหม ไม่อยู่ แล้วพิมพ์จะหายไปไหนได้นะ เอ๋ งานงิ้วเป็นวันสุดท้ายแล้วนี่นาวันนี้ เราไม่ได้พาลูกไปงานงิ้วตั้งหลายวัน หรือว่า ต้องตามดูทั่วๆ ต้องตามดูเพราะว่าตังหาย ตั้ง 3,000ดูซิอยู่หรือเปล่านะเนี่ย เปิดไฟได้ไหม โอ้ยอยู่ไหนเนี่ยพิมพ์ลูก อ้าวขับผิดเลน โอ้โห อยู่ไหมเนี่ย จะอยู่ไหมนะ ไม่อยู่ งานงิ้วอะไรเขาจะไปแบบเวลานี้ หรือว่า เอ๋ ลองไปดูก่อน ลองไปดูก่อน กลับมาที่เดิมอีกแล้ว อุ้ย เกิดไปเจอที่งานงิ้วนะ ฉันจะตบกระบาลตี เอ้ย ตีจนกว่าจะ จำเลยแหละ กินจน ตีจนกว่าจะเข็ดนู่นน่ะ เอยอยู่ไหมนะ อยู่นั่นไง ใช่ไหมนั่นน่ะ อ๋อ นี่ไง มายืนดูอะไรกันเนี่ย พิมพ์ลูกเฮ้ยว้ายเฮ้ย ตกใจหมดเลย แม่มาได้ไงคะเนี่ย แม่ควรถามลูกดีกว่าไหม ว่าลูกมาทำอะไรที่นี่น่ะ นี่เด็กๆไม่หลับไม่นอนกันเหรอจ๊ะเนี่ย แล้วเอาเงินที่ไหน ซื้อลูกโป่ง ซื้อหน้ากาก ลูกโป่งอันนี้ตั้ง 1,500 เลยนะ เพมมาหาแม่หน่อยสิลูก ไปสิพิมพ์ มีอะไรคะแม่ นี่ลูกแอบหนีเที่ยวตอนกลางคืนเหรอเนี่ย รู้ไหมว่ามันอันตรายแค่ไหนอะ เผื่อมีโจร ลักพาตัว ไปตัดแขนตัดขา ไปนั่งขอทานที่สะพานลอย จะทำยังไงฮะ หนูขอโทษค่ะ พูดขอโทษแบบนี้ตลอดแหละ แต่ไม่เคยจำสักทีเลย อย่างนี้กลับบ้านไป แม่ต้องอดให้ค่าขนมลูก จนกว่ามันจะครบ 3,000 ใช่ไหม แม่รู้ได้ไงอะว่าหนูขโมยเงินแม่อะ ใครจะไม่รู้กันเลยจ๊ะ เงินหายไปแบบนั้นน่ะ แล้วแม่รู้ได้ยังไงว่าหนูอยู่นี่ ก็ขับรถมาดูไง ก็คิดว่าแต่จะไม่อยู่ คิดว่าจะหนีไปที่อื่นซะละ ที่ไหนได้ พากันมาเดินงานงิ้ว หนูขอโทษค่ะแม่ ทีหลังหนูจะไม่ทำอีกแล้ว เด็กพวกนี้กลับบ้านไป เดี๋ยวผู้ปกครองเขาเป็นห่วงเอา ครับค่ะ พิมพ์ก็กลับบ้าน พรุ่งนี้ไปโรงเรียนเลยนะ แม่แต่ว่าพรุ่งนี้กีฬาสีอะกีฬาสีตั้ง อีกแค่วันเดียวเอง มันน่าเบื่อ เขาก็ไม่ให้ทำอะไรอยู่ดีแหละ หรอ ใช่เขาไม่ให้ทำอะไรเลยอ่ะจะไปไหนก็ไปจะออกนอกโรงเรียนก็ได้ ไม่เอาได้ไหมไม่ไปพรุ่งนี้ไปเลยพรุ่งนี้ไปเลย แล้วแม่ก็จะหักค่าขนมลูกวันละ 40 บาท เอาไปแค่ 40 บาทพอ แม่ แล้วหนูจะมีเงินไหนกินขนมกินข้าวล่ะ ก็เงินอีก 40 บาทไง จนกว่ามันจะครบ 3,000 ไม่เอา หนูผิดไปแล้ว หนูขอโทษ เฮ้ย ไม่ได้หรอก แม่ไม่ให้อภัย เด็กขี้ขโมย แม่ไม่ชอบ แล้วก็เด็กโกหกด้วย ไปนอนได้แล้วไป พวกนี้ เอาตังไปโรงเรียนแค่ 40 บาทพอ แม่ เฮ้ยนอนดีกว่า มันน่าโมโหจริงๆ ไม่น่าเลยอ่ะ เศร้าจังอ่ะ โดนหักค่าขนมอีกพรุ่งนี้ก็ได้ไปโรงเรียน เฮ้ย เฮ้ย จะนอนดีไหมวันนี้เนี่ย จะนอนดีไหมนะ นอนดีกว่า เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ สนุกกันหรือเปล่า ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บ บ๊ายบายค่ะ